ถึงแม้ว่า เอาพิธีกรมาสัมผัสตากล้องแน่ในวันนี้ <laughs> เอา
อยู่ที่ไหนคะมาถ่ายวีดีโอนี่ค่ะ ถ่ายให้งามนะคะ
สนุกนานกันไปครับ นี่แหละครับ ความสนุกสนานมักมวน โฮเซลของคน ภาคอีสานเฮานะครับเนาะ เฮ็ดจังไดเศรษฐกิจเป็นจังไดกับม่วนไว้ก่อนล่ะพี่น้อง น้ำมันสิแพง เอาของสิแพงจังไดก็ม่วนไว้ก่อน เอา
เฉพาะหมูนะจ๊ะไปมานะคะ ข้าวหมูนะหนู
เอาอย่างนอกบัดนี้แข็งดึงดึงกันเนาะ <laughs> ขาดบ่ได้เนาะครับปลัดเพิ่นมา ประจำการนะครับปลัดคิกครับมาประจำการสำหรับ บุญบั้งไฟนะฮะ เอา โอ้ยเป็นตาหนักแท้เนาะ <laughs> นี่ คือความสนุกสนานของหมู่ที่8ครับ บ้านโคกน้ำเกลี้ยงครับ ถึงหมู่บ้านที่สิเล็กน้อยขบวนสิเล็กน้อยแต่มาด้วยใจครับ แต่ละคน อะไรครับจังใดจังใดมาก็มาร่วมสนุกกันทุกปีครับ สำหรับ หมู่บ้านโคกน้ำเกลี้ยง ครับมาถึงขบวนแห่หมู่ที่7กันยังว่า นะครับเป็นบ้านนาอ้อมนะครับ หรือบ้านนาล้อมนะฮะ ครับมาในชุดฟ้อนรำ เสื้อสีเหลืองครับ เป็นเยาวชน เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับผม ครับก็เป็นขบวนกองยาว ที่สวยงามครับ ถึงที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีความภาคภูมิใจและก็ ทุ่มเทเต็มที่ครับ ความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับ ต่อมาก็เป็นขบวนเถิดเทิงครับ สนุกสนานเต็มที่ครับผม อ้าว มีอย่างน้อยเนาะป๊าดสาวนี่ <laughs> โอ้ยเป็นตาย่านเดี๋ยวเนาะ เอามวนกันเต็มที่ครับผม บ่ว่า สิเป็นผู้เฒ่าหรือว่าเด็กน้อยนะครับ <laughs> เอาเป็นอย่างน้อยนี่เนาะ เซ็กซี่เถอะเนาะ โอเคครับ โอ้ยขายดีเถอะเนาะลีโอนี่เนาะ นี่ครับเป็นความยิ่งใหญ่อลังการของ กลุ่มหมู่ที่7ครับ บ้านนาล่องหรือบ้านนาอ้อมนะครับ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างก็บ่งบอกถึงความ เอาใจใส่แล้วก็ความสามัคคีกันครับ มาพร้อมผ้าแดงนางไอ ถึงหลังมาเนาะครับเนาะ ลูกหลาน ชาวบ้านนาอ้อมครับ ครับก็เป็นเยาวชน แล้วก็ คนหนุ่มคนสาวแล้วก็ ผู้สูงอายุนะครับมาร่วมสนุกสนานเฮฮานะครับ เอา <laughs> ยังน้อนี่เนาะ ย่างไปกับบ่มื่นตาอยู่ครับ ว้าย ขาดบ่ได้ครับเหล้ายาปลาปิ้ง หรือว่า สิ่งย้อมใจนะครับ เพื่อ ก่อให้เกิดความสนุกสนานม่วนซื่นกันขึ้นนะครับ บางคนย่างมาไกลหลายก็เมื่อยเนาะครับเนาะ นี่คือความจงรักภักดีของ ชาวไทยนะครับ ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ถึงสิอยู่ไสอยู่ไกลส่ำใดหรือว่าอยู่ต่างประเทศแห่งหนใดนะครับ ก็มีความผูกพันและก็มีความจงรักภักดีต่อ พระมหากษัตริย์นะครับ อ้าวลูกหลานไผก็เบิ่งกันเองนะครับสำหรับ ขบวนแห่หมู่ที่7ครับ บ้านนาอ่อง